เที่ยวสนุกตระการตาช็อปสินค้าถูกใจจัดยิ่งใหญ่อีกแล้ว หอการค้าจังหวัดพิจิตรขอเชิญเที่ยวงานงานหอการค้าแฟร์จังหวัดพิจิตรเริ่มงาน สองถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนหน้าบึงสีไฟจังหวัดพิจิตร
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปันดาราโก
ตื่นใจและลานตากับมหกรรมสินค้าราคาถูกจากโรงงานเลือกซื้อสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นเมืองสินค้าชั้นนำจากผู้ผลิตช็อปพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเฟอร์นิเจอร์ไม้สารพันของกินถูกปากรสชาติถูกใจส่วนสนุกชุดใหญ่เอาใจเด็กๆและชมมหกรรมความบันเทิงคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ สอง มิถุนายนสนุกสนานเปิดงานกับวาไรตี้คอนเสิร์ต อี ที Band
เกิดมัวเจียมนุษย์อยากรอมันทาเกิดมายังนามันเกลยกระเกิดมุดจับตุงกลีขาอ้อยเกิดกาบเมือกอ้อยเปลี่ยนกำเนิดกึดจะรู้สิ
สามมิถุนายนสถานเวทีกับคอนเสิร์ตรำวงประยุกต์สอนสุพรรณโชว์
โลกนี้นะมีอะไรถ้าแปลกจริงเฮ้ยเฮ้ยให้เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจังอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
เฮ้ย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  ขอพูดสักครั้งเอานะน้องนางอย่าเพิ่งคิด
สี่มิถุนายนระทึกใจกับคอนเสิร์ต ที เอ็น ชัยนา
พี่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ห้ามิถุนายนหวือหวาสุดเซ็กซี่กับศิลปินเจนซูเปอร์วาเลนไทน์
เห็นใครเขาบอกว่าพี่ดูอย่างมีไอ้อยากจุกสักทีขอลองได้ปะ ต้องการเจ็บปวดรวดร้าวไอ้ที่ว่าว้าว ขอลองสักที
หกมิถุนายนเร้าใจกับวงดนตรีสายทอง เอส ที Band ชัยนา
โคตรวิ่งโคตรซิ่งรู้จริง ๆ อยู่นิ่งๆไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดเขาจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตืดตืดแต่แต่ไฟพึบพับวูบวับแวบแวบเฮ้ยเอาเริ่มพวกกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จาก
เจ็ดมิถุนายนสุดมันกับคอนเสิร์ตก๊อปปี้โชว์เสกไฮโล
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิตก็หนทางที่เดินว่าฉันหรือคิดเอง โอเค คือความสดใสของวัยรุ่น
แปดมิถุนายนสนุกกับคอนเสิร์ตวาไรตี้ อี ที Band
มองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยเปียงไอ้ที่ยิ้มหวานหวานไงมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยเว้ยฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เก้ามิถุนายนหันษากับคอนเสิร์ตสองศิลปินสาวน้องนีน่าและน้องพอลล่าไหทองคำจูเนียร์
แก่งนางฟ้า จะยังผู้เบาเออ
สิบ มิถุนายนตอกย้ำความสนุกกับคอนเสิร์ต อี ที Band
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จ้าพอดี พอทุ่มตรงแต่งองค์เยือกได้
สิบเอ็ด มิถุนายนปิดท้ายความสนุกกับคอนเสิร์ตก๊อปปี้โชว์พบกับแอดก๊อปปี้โชว์
รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับฉันอยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
อย่าลืมพลาดไม่ได้ สองถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เที่ยวงานหอการค้าแฟร์จังหวัดพิจิตร ณ บริเวณถนนหน้าบึงสีไฟ จังหวัดพิจิตร เอ็น เอส Organizer รับประกันงานนี้จัดยิ่งใหญ่ที่สุด
โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้